มาพบกับแม่อีกแล้วนะคะ เห็นหน้าแม่แบบนี้วันนี้แม่ไม่ได้จะมาโชว์ทำอาหารนะ วันนี้แม่จะมารีวิวรองพื้นราคาหลักพันกับรองพื้นราคาหลักร้อยนะคะ วันนี้แม่เลือกรองพื้นที่แม่รู้สึกว่าใช้แล้วแม่ชอบนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าแม่เนี่ยเป็นคนผิว2สีนะคะ ก็คือไม่ได้ดำแล้วก็ไม่ได้ขาว แต่จะออกมาโทนแบบเหลืองๆของแม่ก็เป็นคนผิวมันนะ เพราะฉะนั้นแม่จะเลือกรองพื้นที่สามารถคุมมันได้นะคะ วันนี้แม่เลือกมา2ตัวนะ ตัวรองพื้นราคาหลักพันนะคะ แม่เลือก Chanel Le Teint Ultra นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 2,600 บาท แม่จำไม่ได้จริงๆนะ ตัวนี้ แม่ใช้ เบอร์ B20 นะคะ ส่วนอีกตัวนะคะ ตัวของ Cho นะคะ ตัวนี้ราคา 790 บาทนะจะเป็น CC ครีมนะ แม่ใช้เบอร์ CC02 นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ทั้งข้อดีข้อเสียของ 2 แบรนด์นี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะของ Chanel นะคะ ก็จะออกโทนชมพูเหลืองๆนะคะ นะคะ ก็จะเป็นโทนเหลืองเลยทุกคน ให้ดูใกล้ๆนะ เดี๋ยววันนี้แม่จะมาทาให้ดูนะคะ ครึ่งซ้ายหน้าของแม่เนี่ย เดี๋ยวแม่จะทาตัว Chanel นะ แล้วครึ่งขวาเนี่ยแม่จะทาตัว Cho นะคะเดี๋ยวเรามาลองลงรองพื้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวลง Chanel ก่อนนะ อย่าลืมลงคอนะทุกคน เดี๋ยวมัน ไม่เนียนนะคะ แม่ขออนุญาตนะคะ ลงรองพื้นนะ วันนี้แม่จะใช้ ฟองน้ำนะคะ เนื้อก็ จะมีความแมตต์นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลงรองพื้นเนี่ยอย่าลงแบบทั่วหน้านะคะ หรือว่าถ้าลงทั่วหน้าแล้วต้องรีบพยายามเกลี่ยนะคะ เพราะว่า เขาจะแห้งเร็วมากๆนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดูนะคะ ด้านซ้ายนะคะ ลงรองพื้นลงไปนะคะ ก็มีความเนียนกับหน้าเลยนะ เป็นไงบ้างทุกคนก็เนียนเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ ของ Cho นะทุกคน จะเห็นได้ว่าของเนยเนี่ยค่อนข้างจะ เหลืองกว่าตัวของ Chanel นะคะ คือวันนี้แม่มีสิวฮอร์โมนอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะลองดูนะว่าของเนยเนี่ยจะปกปิดไหมนะ ทุกคนเป็นไงคะ นี่คือแม่มีสิวประจำเดือนนะ แล้วก็คือปกปิดค่อนข้างโอเคนะคะ ตัวของเนยเนี่ยจะรู้สึกว่าบางเบากว่าตัวของทาง Chanel นะ แต่ว่า2ตัวเนี่ยมีความเบากับหน้านะ แต่หมายถึงว่าความบางเบาในการลงรองพื้นนะคะ มันจะมีความรู้สึกที่มันบางเบากว่านะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าถ้าเราเอาตัว CC ครีมของ Cho เนี่ยแทบไปที่สิวนะคะ เนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแม่ลองดูนะ ทุกคนหายไปเลยเห็นไหมจริงๆมันก็เนียนอยู่นะ ถ้าลงแบบย้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแทนคอนซีลเลอร์ได้นะแม่ว่านะ เดี๋ยวแม่จะให้ดูใกล้ๆนะคะ ระหว่างตัว Chanel นะ กับอีกข้างนึงนะคะ เป็นตัวของ Cho นะคะ ได้ว่านะคะทั้ง2ตัวเนี่ยแห้งไปกับหน้าเลยนะ ไม่มีแบบความเหนอะหนะเลยนะ แบบซึมเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกหนักหน้าเลยนะคะ ทั้ง2ตัวนะ ถ้าดูใกล้ๆอะนะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จะลองลงลิปสติกให้ดูนะคะว่าเข้ากับหน้าไหม แม่จะยังไม่ลงแป้งนะคะ เพราะว่าแม่จะทดสอบให้ดูว่าจริงๆแล้วอะรองพื้นเขาบางเบาถึงขั้นแบบ ไม่ต้องลงแป้งฝุ่นก็ได้อะ หน้ามันก็จะไม่มันนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ดูสิ ค่อนข้างจะเนียนเลยนะ เราว่าตัวของเนยเนี่ยค่อนข้างจะเหมาะกับ everyday look นะคะ เพราะด้วยราคาเนี่ยมันเป็นราคาที่กลางๆเนอะ เราสามารถแบบใช้ได้ทุกวัน แต่ตัว Chanel เนี่ยแม่ว่ามันมีความหนากว่านะคะ เวลาเราออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราว่ามันเหมาะกับการออกงานมากกว่า เพราะว่ามันจะมีความบลิงก์อะทุกคน บลิงก์ แล้วก็มีความหนากว่าตัวของ Cho นิดนึงนะคะ แม่ว่า มันเนียนจริงๆทุกคนดูสิ จะมีข้อเสียของ Chanel นิดนึงนะ สำหรับคนที่แพ้น้ำหอมนะคะ ก็อาจจะใช้ไม่ได้เนอะ เพราะว่าตัว Chanel เนี่ยจะมีน้ำหอมอะผสมอยู่นะคะ จริงๆแม่ให้ 9.5 นะ หัก 0.5 ของสำหรับ Chanel นะ ด้วยราคานะคะ อาจจะแบบสูงไปนิดนึงนะ จบการรีวิวนะคะ แม่หวังว่า คลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรองพื้นนะคะที่มีคน
ถ้าชอบคลิปแม่นะคะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ แม่ไปเลี้ยงน้องแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยลูก บ๊ายบาย